สามารถรับชมได้ทุกวัย
Max Motor
สวัสดีครับผู้ชมครับนี่คือการ Max Motor คิดตัวยนต์ครับ และข้างๆผมก็ยังเป็นตัว Ford Everest นะฮะตัวนี้เป็นรุ่นพิเศษที่เรียกว่า Wildtrak นะครับ ต้องบอกว่าหน้าตาแบบนี้ สีแบบนี้ถือว่าสดใสทีเดียวแล้วก็ดูบึกบึนทะมัดทะแมงอย่างยิ่งนะครับ ก็ต้องถือว่าเป็น ความสำเร็จของการออกแบบนะฮะสำหรับตัว Pickup Ford Ranger แล้วก็มาจนถึง Ford Everest ซึ่งเป็นตัว Pickup ดัดแปลงนะครับ โอ้ยเหมาะกับโอ้โหบรรยากาศของรากข้างๆที่เป็นฟาร์มอย่างยิ่งเลยนะครับ ครับตัว Ford ต้องถือว่า สร้างผลงานได้ดีในปีที่ผ่านมานะครับ แล้วก็เรื่องของการออกแบบค่อนข้างจะถูกใจผู้บริโภค ตั้งแต่ตัว Pickup มาจนถึงตัว PPV อย่างนี้นะครับ ครับ นอกจากเรื่องราวเหล่านี้แล้วยังมีหลายเรื่องนำมาฝากคุณผู้ชมด้วยครับ ติดตามชมได้เลยครับ
ใหม่ Isuzu D-Max เหนือลิมิต พิชิตโลก เดือนมกราคม 2567 เบิกฤกษ์ยอดขายรถยนต์ไทยไม่ค่อยสดใสนัก ยอดรวมทุกรุ่นอยู่ที่ 54,814 คัน ลดลง 16.4% เทียบกับมกราคม 2566 เรียกว่าออกสตาร์ทช่วงปีใหม่ลดลงกันทั่วหน้าครับสำหรับตำแหน่งหัวแถวของตารางยังคงเหนียวแน่น โตโยต้าทำยอดขายได้ 17,526 คัน ลดลงคิดเป็น 26.3% Honda ขายไป 8,298 เพิ่มขึ้น 17.4% และ Isuzu ยอดขาย 7,930 คัน ลดลง 45.9%ครับ มีเซอร์ไพรส์สำหรับอันดับที่ 4 ซึ่งปี 2566 ที่ผ่านมา ยอดขายรถยนต์ฟอร์ดเกาะติดอันดับ 4 มาโดยตลอดครับ แต่ขึ้นปีมังกรทอง รถพลังงานไฟฟ้าจากจีนแบรนด์ BYD ออกตัวแรงด้วยยอด 7,806 คัน โตถึง 650.6% เนื่องจากมกราคม 2566 BYD ยังมียอดขายเพียง 1,040 คันเท่านั้นครับ ขณะที่แบรนด์ลำดับรองๆลงมาตั้งแต่ Ford Mazda Mitsubishi Nissan และ MG ตัวเลขยอดขายลดลงกันทั่วหน้าครับ คุณสุภกรรัตนวราหะ รองกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดเปิดเผยครับว่า เปิดฤดูการขายตามดัชนีการขายประจำไตรมาสแรกของปีที่มักจะชะลอตัวครับ แต่สำหรับตลาดรถยนต์นั่งยอดรวมอยู่ที่ 23,412 คัน มีอัตราการเติบโตเพิ่มขึ้นที่ 2.4% และตลาดรถยนต์เพื่อการพาณิชย์ยอดรวมอยู่ที่ 31,402 คัน มีอัตราการเติบโตลดลง 26.5% เนื่องจากผู้บริโภคกังวลต่อสภาวะเศรษฐกิจภายในประเทศยังฝืนตัวช้า ประกอบกับความเข้มงวดของสถาบันการเงินที่ยังคงเป็นปัจจัยสำคัญที่ส่งผลกระทบต่อตลาดรถยนต์ครับ อย่างไรก็ดีคาดว่าเดือนกุมภาพันธ์น่าจะมีแนวโน้มที่ขยับตัวดีขึ้นครับ เนื่องด้วยภาครัฐได้ออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจและเยียวยาประชาชนปี 2567 เช่นเรื่องมาตรการลดหย่อนภาษี การปรับลดค่าไฟฟ้า และการยกเว้นวีซ่านักท่องเที่ยว เหล่านี้คาดว่าจะส่งผลให้มีเม็ดเงินหมุนเวียนในประเทศมากขึ้น และส่งผลให้ดัชนีความเชื่อมั่นของผู้บริโภคปรับตัวดีขึ้น พร้อมกับการแนะนำรถยนต์รุ่นใหม่จากหลายค่ายในช่วงต้นปี ซึ่งส่งผลบวกต่อยอดขายนั่นเองครับ พอเห็นยอดขายรถ EV จาก BYD กระโดดขึ้นมาอยู่ลำดับหัวแถว อย่าง Reve Automotive จำกัด ผู้จัดจำหน่ายรถยนต์พลังงานไฟฟ้า BYD อย่างเป็นทางการในประเทศไทย ปรับกลยุทธ์ด้านราคาสำหรับรถรุ่น Atto 3 รุ่นบุกเบิกสำหรับตลาดรถยนต์ทั่วไป ด้วยการถอดรุ่น Standard ซึ่งเดิมมีราคาจำหน่ายอยู่ที่ 199,000 บาทออกและแทนด้วย 2 รุ่นย่อยคือ New BYD Atto 3 Dynamic และ Premium พร้อมกับกดราคาลงมาเพื่อให้ตัวผลิตภัณฑ์ลงไปแข่งขันกับ segment รถยนต์นั่งขนาด subcompact โดย Atto 3 ที่จะส่งมอบในเดือนพฤษภาคม ราคาคาดการณ์รุ่น Dynamic คือ 899,900 บาท ขณะที่รุ่น Premium ราคาคาดการณ์จำหน่าย 949,900 บาทครับ ส่วนรุ่น Extended ที่มีขนาดแบตเตอรี่ใหญ่กว่า และทำระยะทางวิ่งได้มากกว่า ยังจำหน่ายในราคา 1,199,000 บาทครับ นางสาวประธานพร พรประภา รองประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มธุรกิจเรเว่บอกครับว่า Atto 3 รุ่นปี 2024 จะช่วยให้ผู้บริโภคทุกกลุ่มสามารถเข้าถึงยานยนต์พลังงานไฟฟ้าคุณภาพได้ง่ายขึ้น และเพื่อให้ลูกค้าได้ตัดสินใจในการออกรถใหม่ในช่วงต้นปี จึงได้ออกแคมเปญมอเตอร์โชว์สำหรับรถยนต์ไฟฟ้า BYD ทุกรุ่นทันที ไม่ต้องรอถึงช่วงมอเตอร์โชว์และยังมอบสิทธิประโยชน์นี้ย้อนหลังให้กับลูกค้าที่ออกรถตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม พศ 2567 ที่ผ่านมา โดยแคมเปญดังกล่าวจะมีระยะเวลาถึงวันที่ 30 เมษายน พ.ศ. 2567 นี้ โดยออโต้ 3 ล็อตนี้มีจำนวนจำกัดครับ เรียกว่าเป็นการล้างสต็อกออโต้ 3 ก่อนที่รถไฟฟ้ารุ่นประกอบในประเทศรุ่นแรกของ BYD อย่าง Dolphin จะออกสู่ตลาดในเดือนเมษายน ตามเงื่อนไขที่ทำไว้กับนโยบายส่งเสริมการใช้รถไฟฟ้าในประเทศครับและซึ่งหากดูจากทิศทางราคาของรถรุ่นดังกล่าวในต่างประเทศ โดยเฉพาะที่จีนลดลงมาเหลือคันละ 500,000 เศษ ทำให้คาดกันว่าอาจจะได้เห็น BYD Dolphin รุ่นประกอบในประเทศ ราคาจะขยับลงมาใกล้ๆกับรุ่นที่จำหน่ายในประเทศจีนก็เป็นได้ครับ เรียกว่าเป็นการเริ่มประกาศสงครามราคากับรถยนต์ EV แบรนด์ญี่ปุ่น หรือแม้แต่แบรนด์จีนที่เข้ามาทำตลาดแล้ว และที่กำลังตั้งหลักเข้าทำตลาดในช่วงปลายไตรมาสที่ 1 ปี 2567 นี้ครับ ในขณะที่รถยนต์จากโครงการสนับสนุนการใช้รถพลังงานไฟฟ้าแบรนด์เนตาก็มีกำหนดส่งรถเนต้าวีรุ่นประกอบในประเทศและ MG4 ออกสู่ตลาดภายในเดือนมีนาคม 2567 ทำให้คาดการณ์ว่าราคาของรถ EV รุ่นประกอบในประเทศจะมีราคาถูกลงกว่ารุ่นนำเข้าครับ จะเห็นได้จากการเปิดตัวรถพลังงานไฟฟ้าแบรนด์ GWM รุ่น Ora Good Cat รุ่นประกอบในประเทศเมื่อกลางเดือนมกราคม 2567 ที่ผ่านมา โดยรุ่นโปร 400 กิโลเมตร จาก 828,500 บาท ราคาลงมาอยู่ที่ 799,000 บาท รุ่น Ultra 500 กิโลเมตร จากคันละ 959,000 บาท เหลือ 899,000 บาท และ GT จาก 1,286,000 บาท เหลือราคา 1,099,000 บาทครับ ทำให้คาดการณ์ว่าในกลุ่มรถ EV ปี 2567 คงต้องแข่งขันกันอย่างเผ็ดร้อนแหละครับ และคาดด้วยว่านอกจากเรื่องสงครามราคาแล้ว คงต้องมีการใช้กลยุทธ์อื่นๆ เข้ามาต่อกรกันเยอะเลยล่ะครับ เพราะโครงการส่งเสริมการใช้รถไฟฟ้าในประเทศ 3.0 ผู้ประกอบการต้องผลิตรถ EV ในสัดส่วน 1.5 เท่าของยอดจำหน่ายรุ่นนำเข้าครับ และปี 2567 นี้ยังจะมีทั้งฉางอานดีพอลรุ่น S7 Ion Y ของ GAC หรือกวางโจวออโตโมทีฟและบูลิงจากแบรนด์โบลกำหนดออกจากสายการผลิตในประเทศไทยมาแข่งขันด้วยครับ นี่ยังไม่รวมแบรนด์จีนอย่างเชอรี่ในเวทีงานบางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลมอเตอร์โชว์ปี 2024 ปลายเดือนมีนาคม 2567 นี้ ในการเปิดตัวรถ Omoda 5 EV รถในกลุ่ม SUV ร่วมแข่งขันและแบรนด์ Geely ซึ่งมีทั้งรถในกลุ่ม SUV และรถปิกอัพ อีกทั้งยังเป็นเจ้าของแบรนด์รถยนต์ Volvo ในปัจจุบันอีกด้วยครับ Max Motor
แรงทะลุเวิร์ส Isuzu X Series. Gotta cross the line.
อะไรก็หยุดเราไม่ได้ ทำอย่างที่ใจต้องการ ไม่ปล่อยให้เป็นแค่ฝัน เพราะการลงมือทำเร้าใจกว่าเยอะ ไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้ ถ้าใจเรากล้าพอ ค้นหาจุดหมายได้ไม่จำกัด Mazda CX-3 ใหม่ ความท้าทายใหม่ไม่รู้จบ
Feel the drive.
ใหม่ล่าสุดเหนือลิมิตพิชิตโลก New Isuzu D-Max.
อะไรก็หยุดเราไม่ได้ ทำอย่างที่ใจต้องการ ค้นหาจุดหมายได้ไม่จำกัด Mazda CX-3 ใหม่ ความท้าทายใหม่ไม่รู้จบ
Feel the drive.
Max Motor ใหม่ Isuzu D-Max เหนือลิมิต พิชิตโลก มากันที่แบรนด์เปอร์โย ภายใต้การนำเข้าและจำหน่ายของบริษัทเบลฟอร์ดออโตโมบิลประเทศไทยจำกัด และยังเป็นผู้นำเข้าและจำหน่ายรถยนต์จี๊ปจากอเมริกา ได้ประกาศแผนการตลาดในปี 2567 นี้ โดยวางแผนเปิดตัวรถยนต์เปอร์โย New 408 GT รถยนต์แบบ SUV ที่มาพร้อมเครื่องยนต์ Plug-in Hybrid อีกหนึ่งรุ่น เป็นการเสริมทัพรถยนต์ในตลาดตั้งแต่ 2008 3008 และ 5008 แบบ 7 ที่นั่ง ในปี 2566 ที่ผ่านมาคุณสุนทรพันธ์ เดชเทศ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารเปอร์โย และจี๊ปประเทศไทยบอกครับว่า ยอดขายรวมอยู่ที่ 400 คัน ขณะที่จี๊ปทำยอดขาย 62 คัน เติบโตถึง 35%และมียอดขายสะสม 108 คัน ในช่วงเวลาเพียง 2 ปีครับ ในปี 2567 สำหรับแบรนด์ Jeep นั้นจะเปิดตัว All New Jeep Grand Cherokee Plug-in Hybrid พร้อมด้วย New Jeep Wrangler Rubicon แบบ Minor Change ในงานบางกอกมอเตอร์โชว์ 2024 นี้ครับ ทั้งนี้จากความมั่นใจของลูกค้าและยอดขายที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง อีกทั้งการเปิดตัวเปอร์โยและจี๊ปหลายรุ่น คาดว่าปีนี้น่าจะเติบโตร่วมกว่า 100% กับยอดขายร่วมกว่า 1,000 คันครับ นอกจากนี้คุณสุนทรพันธ์ยังเปิดเผยถึงการที่ Stellantis ผู้ถือครองแบรนด์เปอร์โยและจี๊ปประกาศจับมือ Leapmotor หนึ่งในผู้ผลิตรถ EV แห่งเมืองหางโจวประเทศจีน เมืองที่จัดแข่งกีฬาเอเชียนเกม 2023 นั่นแหละครับ ด้วยเงินลงทุนกว่า 58,000 ล้านบาทในการเป็นหุ้นส่วนรายใหญ่ของ Leapmotor ประมาณ 20% การร่วมทุนครั้งนี้เชื่อว่าจะส่งผลดีต่อธุรกิจในเครือ Stellantis โดยเฉพาะช่วยเพิ่มศักยภาพในการผลิตและจำหน่ายรถยนต์ไฟฟ้าในภาพรวม ซึ่งน่าจะหมายความถึงการได้สิทธิ์ทำตลาดรถ EV จาก Leapmotor ในประเทศไทยในอนาคตนั่นเองแหละครับ เกียจากเกาหลีใต้เป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่ได้รับความนิยมโดยเฉพาะรถยนต์แบบอเนกประสงค์ในรุ่นคาร์นิวัล ดังนั้นการมุ่งหน้าสู่ตลาดรถพลังงานไฟฟ้าของเกียในประเทศไทยจึงพุ่งเป้าไปที่กลุ่มอเนกประสงค์ครับ โดยเกียเซลประเทศไทยเตรียมเปิดตัวรถเกีย EV9 ในวันที่ 1 มีนาคม 2567 นี้เป็น EV ในกลุ่มรถ SUV ขนาดใหญ่ ครอบคลุมไปถึงรถอเนกประสงค์ เนื่องจากมีรุ่นรองรับ 7 ที่นั่ง ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของกลยุทธ์ Plan S to 5 ที่เกียเซลประเทศไทยวางเป้าหมายไว้อย่างชัดเจน จะเพิ่มสัดส่วนยอดจำหน่ายรถยนต์ไฟฟ้าเต็มรูปแบบให้เป็น 50% ภายในปี 2571 ครับ สำหรับเกีย EV9 คาดว่าจะถูกตั้งราคาไว้มากกว่า 2.5 ล้านบาท เนื่องจากเป็นรถยนต์ในกลุ่ม SUV ขนาดใหญ่ ซึ่งปัจจุบัน segment นี้ถือว่ายังไม่มีคู่แข่งในตลาด สำหรับเกียนั้นยังไม่มีแผนจะเปิดโรงงานผลิตหรือประกอบรถ EV ในประเทศ แต่เป็นการนำเข้าจากโรงงานเกียซึ่งร่วมลงทุนกับดองเฟงยูดาเกียที่มณฑลเจียงซูประเทศจีน ปัจจุบันเกียมีการผลิตและทำตลาดรถ EV ทั้งหมด 3 รุ่นประกอบด้วย EV9 EV6 รถไฟฟ้ากลุ่ม crossover ขนาด compact รวมถึง EV5 รถ crossover ขนาด subcompact ซึ่งจำหน่ายในประเทศจีนในราคาคิดเป็นเงินไทยประมาณ 7-8 แสนบาทครับ ช่วงท้ายที่ 2 ไปกันที่โฉมหน้าแชมป์การแข่งขันกอล์ฟอาชีพสตรี รายการระดับโลก ฮอนด้า LPGA Thailand 2024 จัดโดย IMG มีผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการคือ บริษัท Honda Automobile ประเทศไทยจำกัด และบริษัท Asian Honda Motor จำกัด ถือเป็นทัวร์นาเมนต์สำคัญของ LPGA เพียงทัวร์นาเมนต์เดียวในประเทศไทยที่จัดมากกว่า 17 ปีครับ แพตตี้ ปภังกร ทวัฒนกิจ โปรอายุ 24 ปี มือ 43 ของโลก ทำสกอร์รวม 21 อันเดอร์ เฉือนชนะอันดับ 2 อัลบอนเวเนซุเอลา โปรสวิตเซอร์แลนด์แค่สโตรกเดียวครับ นับเป็นนักกอล์ฟหญิงไทยคนที่ 2 ที่คว้าแชมป์รายการนี้ ต่อจากเมอาริยาจุฑานุกาลทำได้เมื่อปี 2021 โดยรับเงินรางวัล 255,000 ดอลลาร์ หรือราว 9.2 ล้านบาทสำหรับชัยชนะครั้งนี้ นอกจากนี้เป็นการคว้าแชมป์ LPGA ทัวร์รายการที่ 2 ของแพตตี้ ปภังกร ต่อจากรายการ Major The ANA Inspiration 2021 ครับ และยังนับเป็นแชมป์สัปดาห์ที่ 2 ติดต่อกันอีกด้วยหลังจากสัปดาห์ที่ผ่านมาราวๆกลางเดือนกุมภาพันธ์ โปรแพตตี้เพิ่งคว้าแชมป์ในรายการของ Lady European Tour ที่ประเทศซาอุดิอาระเบีย ซึ่งรายการนั้นคว้าเงินรางวัลมาแล้ว 750,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือราวๆ 27 ล้านบาท เท่ากับเดือนเดียวแพตตี้ ปภังกร ทวัฒนกิจทำเงินรายได้จากการแข่งขันกอล์ฟอาชีพไปราวๆ 1 ล้านเหรียญสหรัฐ ก็ราวๆ 36 ล้านบาทเลยครับ แสดงความยินดีด้วยครับ และหวังให้สร้างผลงานที่ยอดเยี่ยมแบบนี้ไปตลอดทั้งปี เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนที่สนใจจะเดินเข้าสู่เส้นทางนักกอล์ฟอาชีพในวันข้างหน้าอีกด้วยครับ ส่วนผลงานของโปรสาวไทยคนอื่นๆ ซิมณัฐกฤตตา วงทวีลาภโปรวัย 21 ปี รองแชมป์เมื่อปีที่แล้ว ทำสกอร์รวม 17 อันเดอร์ จบอันดับที่ 5 ร่วม ลิเลียวู แชมป์เก่าและมือหนึ่งของโลกชาวอเมริกัน จบอันดับที่ 7 ร่วม สกอร์รวม 16 อันเดอร์ โปรว่านจรวีบุญจันทร์มือ 199 ของโลก สกอร์รวม 15 อันเดอร์ จบที่ 9 ร่วม โปรเมอาริยาจุฑานุกาลแชมป์ ฮอนด้า LPGA Thailand 2021 จบอันดับที่ 13 ร่วม สกอร์รวม 14 อันเดอร์ ฮัทสุวิช นักกอล์ฟสมัครเล่น ที่ได้สิทธิ์แข่งขันรายการนี้จากการคว้าแชมป์ ฮอนด้า LPGA Thailand 2024 National Qualify จบที่ 18 ร่วม สกอร์รวม 12 อันเดอร์ พราวชเนตีวรรณแสนจบอันดับที่ 31 ร่วมที่สกอร์รวม 8 อันเดอร์ครับ โมโมริยาจุฑานุกาล และแพงกี้อัลล่าแกลิสกี นักกอล์ฟสมัครเล่นลูกครึ่งไทยแคนาดา วัย 17 ปี จบอันดับที่ 41 ร่วม สกอร์รวมคนละ 7 อันเดอร์ แหวนพรอนงค์เพชรล้ำ จบอันดับ 49 ร่วม สกอร์รวม 5 อันเดอร์ เมียวปาจรีอนันต์นฤการ อันดับที่ 60 ร่วม สกอร์รวม 2 อันเดอร์ และจูเนียร์จัสมินสุวรรณปุระ อันดับ 65 ร่วม สกอร์รวม 1 อันเดอร์ครับ Max Motor
Talk about it.
หมุดหมายใหม่กับ Passion ไม่สิ้นสุด
The new Mu X. Be uncharted.
อะไรก็หยุดเราไม่ได้ ทำอย่างที่ใจต้องการ ค้นหาจุดหมายได้ไม่จำกัด Mazda CX-3 ใหม่ ความท้าทายใหม่ไม่รู้จบ
Feel the drive.
ใหม่ล่าสุดเหนือลิมิตพิชิตโลก New Isuzu D-Max
อะไรก็หยุดเราไม่ได้ ทำอย่างที่ใจต้องการ ไม่ปล่อยให้เป็นแค่ฝัน เพราะการลงมือทำเร้าใจกว่าเยอะ ไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้ ถ้าใจเรากล้าพอ ค้นหาจุดหมายได้ไม่จำกัด Mazda CX-3 ใหม่ ความท้าทายใหม่ไม่รู้จบ
Feel the drive.
ใหม่ล่าสุดเหนือลิมิตพิชิตโลก New Isuzu D-Max
Max Motor
สนับสนุนโดยแอปพลิเคชัน G Power EV Charger
สำหรับคนที่ใช้รถยนต์ Mazda หรือชื่นชอบแบรนด์ Mazda Mazda Sales ประเทศไทยเชิญชวนคุณลูกค้ามีส่วนร่วมกับกิจกรรมที่ชื่อ You and Mazda Moment ด้วยการแชร์ภาพความประทับใจคู่กับรถ Mazda คันโปรด ผ่านช่องทางสแกน QR Code ได้ตั้งแต่วันที่ 27 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 21 มีนาคม 2567 ครับ Mazda จะรวบรวมภาพความสุขของลูกค้า Mazda เหล่านี้มาจัดเป็น photo gallery โซนพิเศษ และจัดแสดงในงานมอเตอร์โชว์ 2024 พร้อมทั้งประชาสัมพันธ์ในสื่อต่างๆของ Mazda โดยแบ่งเป็นโซนพิเศษให้ประชาชนที่เข้าชมงานได้เห็นถึงความสุขในการขับขี่ที่เกิดขึ้นกับลูกค้า Mazda และครอบครัวครับ คุณทีเพิ่มพงษ์พันธ์รองประธานบริหารอาวุโส บริษัท Mazda Sales ประเทศไทยจำกัดบอกครับว่า Memorable Love of Car เป็นการถ่ายทอดประสบการณ์ความสุขของลูกค้าที่มีรถยนต์ Mazda เป็นส่วนหนึ่งของการใช้ชีวิตและการเดินทาง อันเป็นไปตามแนวทางของ Mazda ในการสร้างประสบการณ์ร่วมกับลูกค้า หรือ Customer Experience Management ครับ ในปี 2567 นี้ Mazda ได้เตรียมความพร้อมเพื่อสร้างความประทับใจให้กับลูกค้าที่เข้าชมงาน และส่งมอบประสบการณ์ที่ดีที่สุดให้กับลูกค้าในระยะยาว ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์รุ่นใหม่ที่มาพร้อมเทคโนโลยีแห่งอนาคต รวมถึงกิจกรรมอีกมากมาย เพื่อถ่ายทอดประสบการณ์แห่งความสุขให้กับลูกค้าครับ นอกจากนี้จะมีการคัดเลือกผู้โชคดี 100 ท่าน จะได้รับบัตร Starbucks Card มูลค่า 500 บาท และ Mazda จะนำภาพความประทับใจกับรถยนต์ Mazda มาบอกเล่าผ่านสื่อประชาสัมพันธ์ต่างๆ จากทาง Mazda พร้อมยังได้รับสิทธิ์เข้าชมยนตรกรรม Mazda ก่อนใครในงานมอเตอร์โชว์ 2024 รอบ VIP ในวันที่ 25 มีนาคม 2567 ระหว่างเวลา 16 นาฬิกาถึง 18 นาฬิการวมถึงสิทธิพิเศษต่างๆ อีกมากมาย ลูกค้า Mazda ที่สนใจสามารถส่งภาพเข้าร่วมกิจกรรมผ่านการสแกน QR Code ได้ตั้งแต่วันที่ 27 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 21 มีนาคม 2567 ครับ ปิดท้ายสัปดาห์นี้ด้วยความสำเร็จด้านการตลาดของ BMW Group ประเทศไทย กับการครองอันดับหนึ่งในตลาดกลุ่มรถยนต์พรีเมียมในไทย จากยอดจดทะเบียน BMW และ Mini รวม 15,477 คัน ในปี 2566 เติบโตขึ้น 3% จากปี 2565 ในกลุ่มยานยนต์พลังงานไฟฟ้า 100% BMW มีอัตราการเติบโตสูงกว่า 348% จากยอดจดทะเบียนรวมทั้งสิ้น 1,399 คัน ขณะที่รถยนต์ BMW ในกลุ่ม Luxury Cars มีการเติบโตอย่างแข็งแกร่งถึง 46%จากปี 2565 ด้วยยอดจดทะเบียนรวมทั้งสิ้น 668 คันครับ คุณอเล็กซานเดอร์ บารากา ประธานและ CEO BMW Group ประเทศไทย เปิดเผยครับว่า ในวันนี้ BM ยังคงให้ความสำคัญกับความต้องการที่หลากหลายของลูกค้าเช่นเดิมครับ โดยเตรียมนำยนตรกรรมใหม่มาเปิดตัวถึง 10 รุ่น จากทั้งแบรนด์ BMW Mini และ BMW Motorrad ครับ รวมถึงการเพิ่มบริการและสิทธิประโยชน์เพิ่มเติมที่ลูกค้าสามารถเลือกได้ตามความต้องการ BMW Group ประเทศไทย จะยังคงมุ่งสู่ความเป็นเลิศไปพร้อมๆ กับผู้จำหน่ายอย่างเป็นทางการ และพาร์ทเนอร์ของเราทุกคน เพื่อส่งมอบประสบการณ์ความพึงพอใจสูงสุดให้แก่ลูกค้าในประเทศไทยครับ นอกจากนี้ BMW Financial Service ประเทศไทย ยังสร้างผลงานที่เข้มแข็งในกลุ่มธุรกิจสินเชื่อรถยนต์มือสอง ซึ่งเติบโตกว่า 25%ต่อปี มีอัตราการเข้าถึงตลาดลูกค้าองค์กรกว่า 62%ครับ ตัวเลขนี้สะท้อนถึงความไว้วางใจ และความสำเร็จจากกลยุทธ์ที่คำนึงถึงลูกค้าเป็นหลัก ซึ่งจะเห็นได้จากการลงทุนเพิ่มเติมในปี 2566 เพื่อพลิกโฉมประสบการณ์ลูกค้าหลากหลายรูปแบบ โดยในปีที่ผ่านมา BMW Financial Service ประเทศไทยได้เปิดตัว BMW Thailand Web Online Shop ซึ่งช่วยให้ลูกค้ายืนยันตัวตนรูปแบบดิจิทัล หรือ National Digital ID รวมทั้งการรองรับลายเซ็นดิจิทัลในการให้บริการครับสำหรับรถรุ่นใหม่ที่เปิดตัวในปี 2567 นี้ ตัวอย่างเช่น iX2 xDrive 30 M Sport ใหม่ รถพลังงานไฟฟ้าอเนกประสงค์ แบบคูเป้มาพร้อม BMW eDrive รุ่นที่ 5 ด้วยขุมพลังมอเตอร์ไฟฟ้า 2 ตัว กำลังรวมสูงสุด 225 กิโลวัตต์ หรือราว 306 แรงม้า และเมื่อใช้ฟังก์ชัน Sport Boost หรือ Launch Control จะส่งกำลังรวมสูงสุดที่ 230 กิโลวัตต์ หรือราวๆ 313 แรงม้า และแรงบิดสูงสุด 494 นิวตันเมตร มีระยะการขับขี่ถึง 417-449 กิโลเมตร ตามมาตรฐาน WLTP ราคา 3,399,000 บาท ยังมี BMW 520D M Sport Pro ใหม่ กับเครื่องยนต์ดีเซล 4 สูบ 197 แรงม้า อัดแน่นด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัยในราคา 3,779,000 บาท พร้อมกับรุ่น 530e M Sport Pro ใหม่ ในระบบขับเคลื่อน Plug-in Hybrid จากเครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบ ขนาด 2.0 Twin Turbo กำลังสูงสุด 299 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 450 นิวตันเมตร ราคา 3,949,000 บาท ด้านมินิมีการเปิดตัวรุ่นคูเป้ S3 ประตู คลาสสิกรุ่นใหม่ล่าสุด โดดเด่นไม่เหมือนใครด้วยแถบสีขาวหรือสีดำบนฝากระโปรงหน้า มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบ กำลังสูงสุด 192 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 280 นิวตันเมตร ในราคา 2,599,000 บาท และอีกหนึ่งรุ่นจากมินิคือ Cooper S Clubman มีความโดดเด่นในดีไซน์หลังคา Multi-Tone Roof หลังคาสีแดงหรือฟ้า ไล่เฉดเปรียบเสมือนผลงานศิลปะชิ้นเอก ติดตั้งเครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบ ขนาด 2.0 ลิตร twin turbo 192 แรงม้า เปิดตัวด้วยราคา 2,999,000 บาทครับ
ครับในการใช้รถเมืองไทยปัจจุบันนี้ตัวปิกอัพดัดแปลงหรือ PPV ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์ผู้บริโภคในหลาย ๆ เรื่องนะครับ ในเรื่องของการใช้งานต่างๆ ทุกสภาพถนนแล้วก็เรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวกต่าง ๆ นะครับ ปัจจุบันนี้ตัวปิกอัพดัดแปลงมีการพัฒนาตัวภาพลักษณ์รูปลักษณ์มากมายเลยนะครับ ในเมืองไทยมีรถประเภทนี้ หรือปิกอัพดัดแปลงเนี่ย ให้ผู้บริโภคเลือกได้ค่อนข้างจะเยอะทีเดียวนะครับ คุณจะสามารถเลือกตามความต้องการตามสิ่งที่ ใช้งานได้จริง แล้วก็สิ่งที่ชอบจากรูปลักษณ์รูปทรงต่างๆเลยนะครับ แต่ว่าโดยภาพรวมของตัว PPV เนี่ยต้องถือว่าทุกแบรนด์จะทำผลงานได้ค่อนข้างดีนะครับ Ford ก็เช่นกันนะฮะตัว Everest ในตัว Wildtrak ตัวนี้ นอกจากเรื่องของระบบ ขับเคลื่อนนะฮะที่มีฟังก์ชันต่างๆ หน้าตาที่จะดูแข็งแกร่งบึกบึนแล้วเนี่ย ออปชั่นต่างๆที่เสริมเข้ามาในระยะหลังเนี่ยก็เพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งานได้มากขึ้นเลยนะครับครับวันนี้ต้องขอบคุณฟอร์ดประเทศไทยนะครับสำหรับ Ford Everest ตัว Wildtrak ตัวนี้นะครับแล้วก็ขอบคุณผู้ชมติดตามชมรายการ Max Motor ของเราด้วยครับขอบคุณผู้สนับสนุนรายการทุกท่านด้วยนะครับติดตามชมรายการของเราทุกวันพุธเวลา 10:30 ที่ช่อง 5 กดหมายเลข 5 แล้วก็ทางโลกออนไลน์อย่างเว็บไซต์ maxmotorthailand.com แล้วก็ทาง YouTube Channel Max Motor TV ด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ